พี่น้องสิพาไปเบิ่งปู่ปู่จะไปตกปลาปู่จะเอานี่ไป อันนี้ อันนี้มันจะเป็นอันนั่งไหมจ๊ะ เนี่ย ปู่ก็จะเอาไปนั่งกับแฟนก็สิสองชุดนั่นน่ะปู่กำลังจะไปเอาอุปกรณ์มึงกันเด้อ ป๊าป๊า take this in the car. ป๊าป๊า take in the car and this too. ในห้องนี้ปู่ก็จะเก็บอุปกรณ์ตกปลาเพิ่นก็สิมีนี่จ้ะเพิ่นก็สิไปนำกันสองคน ปู่ก็อันนี้รถปู่ก็จะไปเนี่ยปู่ก็จะเอาใส่ในนี่นะเห็นบ่เพิ่นปู่ก็จะเอาใส่ในรถเป็นลังแหมเนี่ยปู่ก็เอาใส่ ปู่ข่อยเลาก็บ่รำคาญข่อยเด้พี่น้องเพิ่นบ่เคยฮ้ายเด้ว่าเฮ็ดหยังปู่มีแต่หัว เนี่ย ปู่ก็จะเอาไปใส่นี่จ้ะเดี๋ยวนั่นปู่ก็จะเอาไปใส่ปึ๊บเพิ่นก็สิเอาใส่ในรถไว้โอ้ข่อยอยากซอยปู่ข่อยบ่รู้ว่าสิเอาอันใดบ่บ่ได้มาเบิ่งตอนปู่จัดแหมเนี่ยปู่ก็จะพาเบาะลง ลูกชายเพิ่นไปไสคือบ่มาซอยแต่ลูกชายเพิ่นทำความสะอาดบ้าน ข้างบน ข้างบนหมู่ข่อยบ่แฟนเพิ่นบ่ให้คนอื่นมาเฮ็ดแหมจ้ะแต่ว่าข้างล่างอะพวกเขาจ้างบริษัทหมดมีแต่ว่าเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดกระจกสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แล้วไปเฮ็ดเที่ยสามอาทิตย์ไปเฮ็ดเที่ยกระจกข้างบนนั่นแหละปู่ก็จะเตรียมอุปกรณ์โอ้ป๊าป๊า in Thailand have ปู่มีฮอดหนังสติ๊กมีฮอดหนังสติ๊กนะนั่นจ้ะปู่ก็ใส่ปึ๊บเศษก็เหลืออันข้าวโพดที่ข้างในอะเดี๋ยวสิไปถ่ายข้าวโพดข้างในให้เบิ่งเนี่ยจ้ะอันนี้ปู่จะเอาไปตกปลาปู่จะเอาไป เนี่ย ที่ เนี่ยจ้ะปู่ก็จะเอาไปใส่นี่ไปนำคนละกระติกกับลูกชายเพิ่นคนละชุดจ้ะเพิ่นก็สิเอาไปนี่ฝาเพิ่นก็สิปิด เพราะนั้นเคยถามเคยถามว่าเป็นหยังคือเอาใส่นี่ปู่บอกว่าเออแฟนบอกว่ามันจะได้อุ่นว่าซั่น ว่าซั่นมันก็สิเย็นสิแข็งโอ้ยมื้อนี้ สิบสอง องศาเลยจ้ะหั้งอยากไปข้อยก็งึดหลายเทิงก็ว่าฝนสิตกว่าซั่นเบิ่งพยากรณ์อากาศแต่ว่าก็พากันไปคือเก่า เพิ่นมักเนาะ